วันนี้ได้ผัดหอยตลับจ้า วันนี้ได้เมนูผัดหอยตลับจ้าเขาเรียกหอยหอยตลับเนาะน่าจะกระเทียมหอมดีแล้วตามด้วยพริกเผาเลยจ้า ปรุงเครื่องด้วยน้ำตาลจ้ะ รสดีจ้ะ ตามด้วยน้ำมันหอย อันนี้ไม่รู้มันสุกมาหรือยัง แต่มันอ้าหมดแล้วอะ หอยเนี่ย ลูกชายซื้อมาผิด เขาไม่ว่าหอยลายเขาก็เลยซื้อมาให้แม่ ตามด้วย ครีมจ้ะ ตามด้วยโหระพาเลยจ้ะ เสร็จแล้วจ้า ผัดหอยตลับเราหอมมากๆเลยจ้ะ ราดข้าวสวยร้อนๆ